การทำ มังคุดคัด ซึ่งความเป็นมาของมังคุดคัดนั้น นะตั้งแต่สมัยโบราณ ก็ได้เก็บ มังคุดซึ่งเป็น ผลไม้เศรษฐกิจ ของเมืองพรหมคีรีเมื่อชาวบ้านเก็บ นำมังคุด ลูกที่สุกเพื่อที่จะนำไปขายแต่ในการเก็บมังคุดนั้นแต่ละลูก แต่ละครั้งก็ต้องใช้ สายตาใช้เวลาในการสอยมังคุด ก็จะติดมังคุดดิบมาด้วยทีนี้เมื่อติดมังคุดดิบมาแล้ว ก็นำมา คัดแยก มังคุดดิบนี้ถ้าเรานำไปขายคือ ขายไม่ได้ทีนี้ คนโบราณนั้นเขาก็ มาคิดว่าเราจะทำอย่างไรให้ที่มังคุดดิบที่เราเก็บติดมานั้นให้มันเกิดประโยชน์เราอย่าไปทิ้งให้มันเสียเปล่า ก็เลยนำมาแกะหรือนำมาคัดมังคุดดิบ สมัยก่อนนั้นมังคุดดิบเราจะ ใช้แต่ในเรื่องของแกงอย่างเดียว แต่พอมาถึงในยุคปัจจุบันนะก็มีการวิวัฒนาการนะในการคิดในการประดิษฐ์ เรื่องของอาหารเพิ่มขึ้นมานะเราก็นำมาใช้ประกอบในเรื่องของการปรุงอาหารนะจะเป็นแกงส้มเป็นผัดเปรี้ยวหวานหรือเราจะนำมาทำตำมังคุด
วันนี้จะมา สาธิตการคัดมังคุดแก่หรือมังคุดดิบค่ะ วิธีใช้หรือเลือกมังคุดที่ดิบ แยก ที่ดิบที่ใช้ได้ แล้วก็ที่ใช้ไม่ได้ค่ะ อย่างนี้อย่างนี้มีแต้มมี สุกแล้วอย่างนี้ใช้ไม่ได้ค่ะ ต้องใช้ดิบ ใช้อายุประมาณสี่เดือนค่ะ จากวันที่ออกดอก จนถึงวันเลือกมา คัดต้องใช้ประมาณสี่เดือน ถ้ามีแต้มอย่างนี้แล้วใช้ไม่ได้ค่ะ คัดได้แต่ว่าเอาเอามาปรุงอาหารไม่ได้ มันจะเละต้องเอาดิบอย่างเดียว อย่างนี้ใช้ได้ แต่แบบนี้แล้วใช้ไม่ได้แล้วค่ะใช้ไม่ได้ นี่ค่ะ อย่างนี้ ไม่สุกนะคะ นี่ยังดิบอยู่ แต่ที่มีแต้มนี้เป็นสนิมค่ะ ค่ะ การคัดมังคุดต้องใช้กะละมัง ใส่น้ำ อันนี้น้ำ น้ำคัดใช้ขนาดไหนก็ได้ น้ำมากน้อยก็ได้ คัดเสร็จต้องเอามาแช่น้ำ ใส่เกลือกับน้ำขนาดนี้ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ ค่ะ ใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ใส่ น้ำตาล น้ำตาลประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะคนให้เข้ากันค่ะ ก็มีมีด มีดขนาดนี้มีดถ้าบางเกินไปก็หัดไม่ได้นะคะใช้มีดอย่างหนาหน่อยนึง นี่มีดหัด ถ้าไม่ใส่น้ำ ยางที่ออกมาไม่ เนื้อมังคุดมา ปะทะกับมือกับเนื้อ มันจะทำให้เนื้อมังคุดแดง ใส่ ในน้ำเกลือหรือน้ำตาลมันจะช่วยขับยางในเนื้อมังคุดออก ที่มันยังมีอยู่ในเนื้อมันจะออก ทีนี้ก็มาใช้ไม้เสียบค่ะ ไม้เมื่อก่อนจะใช้ไม้ไผ่ แล้วก็มาเหลาทำไม้เอง ตอนนี้เขามีไม้สำเร็จรูปก็เลยไม่ต้อง ไม่ต้องเหลาแล้วค่ะใช้ไม้สำเร็จรูป เสียบเลยค่ะ อ่า อยากรู้ราคาไหมคะ ห้าสิบบาทค่ะ
มังคุดนะคะ ถือเป็นผลไม้ประจำถิ่นของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่มีอยู่มากมายในพื้นที่อำเภอต่างๆ ได้รับการขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งผลไม้เมืองไทยค่ะค่ะมังคุดคัดนะคะ ถือเป็นวิธีกรรมนะคะวิธีการที่ภูมิปัญญาชาวบ้านได้ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันก็คือการทำมังคุดที่ ใช้ไม่ได้นะคะเหมือนกับว่าเราคัดออก เอาไปทานสุกๆไม่ได้มันยังเป็นมังคุดดิบอยู่แล้วก็เอามาคัด วิธีคัดก็คือการปอกเปลือกนั่นเองค่ะเพียงแต่ว่าทำอย่างไรให้ สภาพของรูปร่างมังคุดเนี่ยยังคงอยู่สภาพเหมือนเดิมเราเลยเรียกว่ามังคุดคัดแล้วก็จากภูมิปัญญานี้นะคะทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาของชาติในเรื่องของการทำมังคุดคัดค่ะ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะในฐานะตัวแทนกระทรวงวัฒนธรรมที่มีบทบาทภารกิจสำคัญก็คือในเรื่องของการรักษาการส่งเสริมและการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อที่จะให้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะได้เกิดความภาคภูมิใจในสิ่งที่บรรพบุรุษได้ถ่ายทอดและก็สั่งสมมาจนถึงปัจจุบันทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เลยได้คิดที่จะจัดกิจกรรมโดยการบันทึก ความสามารถนะคะของภูมิปัญญาในการถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องการคัดมังคุดนะคะเพื่อที่จะให้เด็กรุ่นหลังเนี่ยนะคะได้เรียนรู้แล้วก็นำไปใช้ประกอบอาชีพได้ในชีวิตประจำวันต่อไปซึ่งการคัดมังคุดนี้นะคะแม้จะเป็นภูมิปัญญาเล็กๆแต่เราก็จะเห็นว่าในปัจจุบันนี้ถือเป็นสินค้าสำคัญของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่จะรับนักท่องเที่ยวและก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวสร้างความภาคภูมิใจให้กับภูมิปัญญาเจ้าของภูมิปัญญาและก็สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างเป็นผลิตภัณฑ์ซีพอตของกระทรวงวัฒนธรรมได้เลยทีเดียวค่ะ